วันนี้นะคะครูจะทำ น้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาทูน่านะคะ ก็จะมีกระเทียมจีนนะคะครูใช้ประมาณหัวครึ่ง แล้วก็หอมแดงฝรั่งนะคะ ก็ จะใช้ประมาณ 5-6 หัวด้วยกัน ซึ่งมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก่อนที่ครูจะ เอามาหั่นเนี่ยมาปอกเนี่ยนะคะ ก็หน้าตาของหอมฝรั่งก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าใครอยู่บ้านเราเนี่ยใช้กระเทียมไทยใช้หอมแดงไทยก็จะหอมมากขึ้นนะคะ แต่เนื่องจากว่าอยู่ที่เยอรมันเนี่ยมันหายากนะคะ แทบจะหาไม่ได้เลย ก็ต้องใช้แบบนี้นะ แต่ก็ได้ปริมาณที่เยอะดีนะคะ ก็ใช้ประมาณ 5-6 หัวนะคะ แล้วก็กระเทียมก็เป็นกระเทียมจีนแบบนี้นะคะ ใช้หัวครึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ปริมาณไม่ต้องกะตายตัวว่ามันจะต้องกี่กรัมต้องเป๊ะไม่จำเป็นนะคะ แล้วแต่ว่าความชอบของคนว่าอยากให้มันหอมมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีปริมาณของเนื้อของน้ำพริกเนี่ยมากน้อยยังไงนะคะ ก็โดยคร่าวๆก็ประมาณกระเทียมหัวครึ่ง แล้วก็หอมแดง 5-6 หัวนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะพริกแห้งป่นนะคะ พริกแห้งป่นก็ประมาณเกือบครึ่งถ้วยตวงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมากะค่อยๆใส่ปริมาณไปว่าเรา จริงๆเราต้องการที่จะใช้ให้ลูกเรากินด้วยไหม ถ้าหากว่าทำให้ลูกด้วยลูกกินเผ็ดมาได้ไม่เยอะเนี่ย เราก็แบ่งเป็น2ส่วนได้นะคะ เพราะว่าปริมาณที่ครูทำวันนี้มันเยอะนะคะ ไม่ได้ทำแบบแค่ถ้วยเดียว แต่ว่าลักษณะที่ถ้าหากว่ากินสัก5คนเนี่ยก็สามารถกินได้2มื้อเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราอยู่กับลูก2คน3คนอย่างเงี้ยแล้วลูกกินเผ็ดไม่ได้เราก็แบ่งสัดส่วนสำหรับ ให้สำหรับลูกที่กินเผ็ดได้น้อยแล้วก็ใส่พริกน้อยหน่อย แล้วก็แบ่งแยกไว้ แล้วก็ส่วนที่เราอยากจะกินเผ็ดเราก็ค่อยเติมพริกป่นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะแยกกัน แล้วก็ส่วนผสมอื่นก็คือน้ำมันพืช หรือว่าใครจะใช้น้ำมันหมูก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ทูน่านะคะขาดไม่ได้เลยคือทูน่า ทูน่าเนี่ยกูใช้3กระป๋อง และกูใช้ทูน่าในน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ หรือใครจะใช้เป็นทูน่าในน้ำมันในน้ำเกลือก็ได้นะคะ อันนี้ปริมาณแต่ละกล่องแต่ละกระปุกเนี่ย195 กรัมใช้3กล่องใช้3กระป๋องนะคะ ก็จะได้ปริมาณที่เยอะนะคะ สามารถถ้าอย่างครูทำกับลูก2คนเนี่ยครูสามารถทานได้ประมาณ2วันเลย3มื้อเนี่ย2วันนะคะเพราะกินแต่น้ำพริกอย่างเดียวเลย ไม่กินกับข้าวอื่นเลย อร่อยมากนะคะ โอเค ก็ครูก็จะซอยเจ้ากระเทียมแล้วก็หอมแดงซอยบางๆนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องไปสับให้มันละเอียดก็ได้ หรือถ้าใครอยากจะสับละเอียดเพิ่มนะคะ ก็ได้อีกเช่นกันนะคะ แต่ว่า ครูก็จะ เอาแค่หยาบๆแบบนี้นะคะเพราะว่ามันบางแล้วนะคะหรือว่าใครจะสับให้มันหยาบมากขึ้นนะคะก็ได้นะคะ ก็ตามใจชอบเลยนะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวครูก็จะใช้ไอ้เจ้าทูน่าเนี่ยไปเอาน้ำมันออกก่อนนะคะให้เหลือแต่เนื้อปลานะคะแล้วก็แยกใส่ถ้วยเอาไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูในขั้นตอนต่อไปนะคะ เปิดไฟนะคะไฟค่อนข้างระดับที่กลางถ้าหากว่าเราใช้ แก๊สเราอยู่เมืองไทยเราใช้แก๊สเนี่ยความร้อนน่าจะอยู่ในระดับที่กลางค่อนข้างร้อนนะคะ ก็ แต่ถ้าหากเป็นไฟของที่นี่มันจะไม่ค่อยร้อนแรงเหมือนกับใช้แก๊สบ้านเรานะคะก็จะใช้ความแรงที่แรงสุดนะคะก็จะ แรงในกำลังที่ดีนะคะ ก็เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วก็ใช้น้ำมันนะคะลงไปนะคะน้ำมันเนี่ยนะคะครูจะกะนะคะ ให้มีความเยอะสักหน่อยหนึ่งนะคะก็ประมาณ ครึ่งถ้วยตวงได้นะคะประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะเพราะว่า เจ้าหอมกระเทียมของเราเนี่ยมันเยอะนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมันเนี่ยเยอะสักนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนสักนิดนึงนะคะเราก็จะใส่เจ้าหอมแดงกับกระเทียมลงไปนะคะ หลังจากที่น้ำมันร้อนนะคะเราก็จะ ใส่ หอมลงไปนะคะ ใส่หอมใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเจียวจนกว่าเขาจะเหลืองดีนะคะ ตอนนี้นะคะก็เจ้ากระเทียมนะคะแล้วก็หอมแดงเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่ามันเริ่มใสๆนะคะนุ่มลงเนี่ยตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะต้องเจียวไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่ง ออกเหลืองนะคะออกเหลืองสีสวยๆแต่ว่าไม่ต้องเจียวถึงขนาดว่าเป็นกระเทียมเจียวหอมเจียวที่แห้งๆกรอบๆเนี่ยก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เหลืองประมาณนี้เนี่ยนะคะ ก็ เริ่มจะใช้ได้แล้ว พอเหลืองขนาดนี้แล้วนะคะเราก็ใส่นะคะใส่เจ้าปลาทูน่าของเราลงไปเลยนะคะเห็นไหมคะสังเกตนะคะว่ามันจะเหลืองประมาณนี้นะคะหอมกับ กระเทียมนะคะแล้วก็ใส่ทูน่าลงไปนะคะ แล้วก็พอใส่ไปแล้วเนี่ยเราก็มาใช้ทัพพีเนี่ยนะคะ บี้เจ้าตัว ปลานะคะเนื้อปลาเนี่ยให้มีความ ละเอียดนะคะ ไม่เป็นก้อนๆนะคะ นะคะ ตอนนี้เนี่ยปลาของเรานะคะ เนื้อปลาก็เริ่มที่จะมีความออกเหลืองๆแล้วนะคะ เราเจียวเราผัดลงไปกระทั่งเนื้อปลาเนี่ยมีความแห้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เหลืองๆแบบนี้นะ เหลืองแบบสวยๆเล็กน้อยนะคะ ก็ จะเป็นอันว่าใกล้จะใช้ได้นะคะ เนี่ยเหลืองๆแบบนี้นะคะ ให้มีความเหลืองๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แห้งๆนะคะ ทีนี้นะคะ ก็ปลาของเราเนี่ยนะคะ ก็เริ่มเหลืองใช้ได้ละนะคะ เหลืองแบบนี้นะคะ เราก็มาปรุงรสกันนะคะ นะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไป อันนี้ก็ใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ หรือถ้าใครไม่ชอบเค็มก็จะลดปริมาณลงก็ได้นะคะ แต่ว่าครูใช้ปลาเยอะเนี่ยก็จะใช้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ช้อนกินข้าวเราเนี่ยแหละค่ะ 2 ช้อนนะคะ แล้วก็คนๆไปนะคะ แล้วถ้าหากว่าใครชอบที่จะใส่รสดีเพิ่มนะคะ ก็เพิ่มความอร่อยก็สามารถที่จะใส่ได้ แต่ว่าถ้าครูใส่ไป 2 ช้อนกินข้าวเนี่ย ช้อนข้าว ช้อนแกงเนี่ยนะคะ ซีอิ๊วขาวใส่ไป 2 ช้อนข้าวแกงแล้วเนี่ย 2 ช้อนแกง <laughs> เรียกไม่ถูกนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่รสดีไปแค่ 1 ช้อนชา ไม่ถึง 1 ช้อนชา ประมาณเกือบๆ 1 ช้อนชานะคะ นะคะ ก็เท่านั้นพอถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวจะเค็มนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีนะคะ ปรุงรสเนี่ยมีเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาตามด้วย พริกแห้งป่นนะคะ ใส่ในตบท้ายนะคะ แต่วันนี้เนี่ยครูก็อันนี้ลองชิมก่อนนะคะ ลองชิมก่อนว่าเค็มพอดีไหม แต่ว่าเท่าสัดส่วนที่ครูใส่ลงไปเนี่ย 2 ช้อนแกง แล้วก็ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนแกง แล้วก็ รสดี1ช้อนชาเนี่ยก็พอนะคะ เป็นนั้นว่าเค็มพอดี แล้วก็นี่ครูก็จะใส่พริกป่นนะคะ ลงไปอันนี้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเนี่ย ครูใส่ไปเท่านี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวครูจะต้องแบ่งให้ลูกชายนะคะ ซึ่งลูกชายของครูเนี่ย กินเผ็ดไม่ได้มากนะคะ กินได้นิดหน่อย ก็เท่านี้นะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เจ้าพริกเนี่ยมีความหอมขึ้นมาจากความร้อนบนกระเตาสักเล็ก บนเตากระทะสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ครูก็จะตักออกนะ แยกสัดส่วนของที่ลูกชายครูเนี่ยจะต้องทานนะคะ เดี๋ยวเขาจะกินเผ็ดกับครูไม่ได้นะคะ ก็ตักใส่ ถ้วยให้ลูกนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยครูก็จะมาเอาพริกป่นเนี่ยใส่เพิ่มลงไปนะคะ อันนี้ถ้าหากว่าเราทำให้เด็กๆทานที่บ้านก็ เผ็ดมากน้อยก็ตามใจนะคะ ต้องรู้ใจคนที่บ้านว่าเขากินเผ็ดได้หรือเปล่า ในครูก็จะใส่ที่เหลือเนี่ยนะคะ ก็จะใส่พริกลงไปเลยนะคะ ก็ เพิ่มลงไปอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะ จริงๆแล้วครูใส่เพิ่มที่หลังอีก <laughs> ครูใส่เพิ่มที่หลังอีก คือทั้งหมดที่ครูใส่นะคะสำหรับในกระทะเนี่ยในสำหรับปลาทูน่า3กระป๋องเนี่ยสัดส่วนนี้นะคะครูใส่พริกป่นไปทั้งหมดประมาณ 3ช้อนโต๊ะนะคะ3ช้อนโต๊ะประมาณหรือมากกว่านี้ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ไปเลย4ช้อนโต๊ะได้นะคะ ก็ชิมดูนะคะว่าเอ๊ะมันถูกใจหรือยังเผ็ดกำลังโอเคสำหรับเราไหมชอบใจหรือยัง ถ้าเผ็ดแล้วพอใจแล้วเนี่ยก็พอเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ตักใส่ชามนะคะ แล้วก็จัดเสิร์ฟกับผักได้เลยเนี่ยครูใส่เพิ่มเลยนะคะว่าครูใส่พริกเพิ่มก็คือทั้งหมดก็ประมาณ4ช้อนโต๊ะแหละที่ครูใส่ไปนะคะ ทั้งหมด พริกป่นนะ เขาจะได้รสชาติที่แบบว่า แซ่บเลยนะคะ อีกนิดนึงนะคะ คือเวลาที่เราใส่พริกลงไปเนี่ย เราต้องคลุกเคล้า ต่อไปอีกสักเล็กน้อยทุกครั้ง ก็คือว่าเพราะว่าเจ้าพริกเนี่ยมันเป็นพริกป่นที่ยังไม่ได้คั่วนะ ยังไม่ได้คั่วมาเนี่ย เราก็จะต้องมาคั่วในกระทะให้โดนความร้อนจากกระทะก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยยกลง ค่อยดับไฟนะคะ เพราะว่าจะได้มีความหอมจากพริกนั่นเองนะคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเผ็ดนะคะ ที่ใส่พริกป่นเพิ่มทีหลังนะคะตอนแรกเนี่ยนะคะครูก็จะแบ่งแยกเอาไว้อันนี้สำหรับลูกชายของครูนะคะที่ เขากินเผ็ดได้นิดหน่อยนะคะแล้วก็ จะกินกับผักต่างๆที่เรามีเลยอันนี้เรากักตัวอยู่ในบ้านเนี่ยครูไม่ได้ออกไปซื้อผักนะคะก็จะมีผักที่เหลือๆอยู่ในตู้เย็นก็จะมีฟักทองไข่ต้ม มีโคราบี้มีแครอทนะคะแล้วก็มีผักกาดขาวมีสลัดนะคะก็มากินนะคะก็ อะไรก็ได้ที่เรามีอยู่นะคะแต่ถ้าใครออกไปข้างนอกก็ซื้อผักอื่นๆมาเช่นแตงกวา หรือว่าจะเป็นผักอื่นๆก็มากินได้เลยนะแต่อันนี้ก็คือแบบอร่อยแล้วอะนะ โอเคแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ ทำตามนะคะแล้วก็ลองส่งภาพสวยๆนะคะกับข้าวของเราเมนูนี้เนี่ย ส่งเข้ามา ให้แบ่งปันกันดูได้นะคะว่าออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงอร่อยไหมนะคะ ได้เวลาแห่งความสุขแล้วนะคะ เราเมื่อกี้นี่ครูก็ลองกินแล้วเราโอ้โหมันอร่อยมากเลยนะคะ ก็มีน้ำพริกนี่นะคะ นี่นะคะ มีผักโน่นนี่นั่นไข่ต้มนะคะที่สำคัญเนี่ยน้ำพริกของเรา อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็กินด้วยกัน ใช้แครอทนะคะเราก็ตักน้ำพริกมาเลยค่ะ ครูกินข้าวแบบนี้ ครูไม่ได้กินข้าวนะคะ แต่ว่าในการลดน้ำหนักหรือว่าควบคุมน้ำหนักของครูเนี่ยจริงๆแล้วครูไม่ได้เน้นการที่จะลดน้ำหนัก แต่ พยายามที่จะกินอาหารอย่างมีประโยชน์นะคะ เช่นว่าเราอายุเริ่มเยอะมากขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ไม่อยากจะมีเพื่อ เรื่องของเบาหวานความดันไขมันอะไรต่างๆเนาะเราก็เลี่ยงด้วยการที่เราจะไม่กินข้าว ขาวนะคะแต่ว่าเราสามารถจะกินข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าจะเป็นข้าวกล้องได้นะคะ แต่ครูจะไม่เลี่ยงไม่กินข้าวส่วนใหญ่นะคะ ก็จะกินเป็นพวกผักนะคะ แบบนี้ไปเลยกับน้ำพริกนะคะ หรือว่าอาจจะ ถ้าครูไม่กินข้าวนะครูก็จะใช้ ผักกะหล่ำดอกนะคะ เอามาต้มให้เปื่อยแล้วก็มาบี้บี้กินเสมือนว่าเขาว่าเป็นข้าวนะคะ ก็ได้เช่นกันอันเนี้ยครูจะเอามากินแบบสดๆอย่างนี้เลย โดยที่ไม่ใช้ข้าวนะคะ งดแป้งงดน้ำตาลน้ำตาลที่เป็นสีขาวนะน้ำตาลฟอกขาว เกลือ นะคะ อย่ากินเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีสุขภาพที่ดีได้ เอาละมาเลยนะคะ นี่เลยค่ะน้ำพริกของเรานะคะ ตักมาอย่างนี้ อร่อย อร่อยมาก โคลราบี้สด สดๆนะคะ อร่อยมากเลย กินกับน้ำพริกนะคะ โคลราบี้อร่อยมาก ขอบอกเลย ถ้าใครคิดว่า ใครอยากจะทำน้ำพริก หรือว่าปลาร้าหล่น แนะนำให้เอาโคลราบี้เนี่ยมาปอกเปลือก แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ กินได้เลยโหอร่อยมาก อร่อยกว่าแตงกวาอีกอะ ฟิน